กลับมาแล้วนะฮะสวัสดีครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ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 เร็วมากสวัสดีครับ
ใครใครเข้า
อันนี้คือเริ่มต้นรายการเนี่ย
สวัสดีครับ ครับ
ใครเขาให้ตาคนนี้เข้าบ้านเราเนี่ย
ฟิลปรัชญาอรเอกนี่คือเป็นคนที่มาเยือนปากตลาดบ่อยที่สุดในทีม <laughs> จริงๆยังมานั่งเมาส์มอยหอยกาบกันก่อน
ครับ อ้าว นี่ยังไม่ได้เข้าข่าวคนรับอรุณเหรอ
พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันก่อน
แล้วเอาอะไรมาเนี่ย
ครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
เอามาเยี่ยมเหรอ
ตะกร้าผลไม้ครับคนไทยหัวใจเกษตรครับผมเห็นว่าใช่ผมเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยพืชผักผลไม้แพง
อ๋อมันเป็นงานเป็นงาน จริงจริงฟิลจริง
เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้กินผักนะครับพี่เค้กอ้ำ
จ้ะ
มันควรเอาไปปรุงรสก่อนไหมอ่ามาคุณผู้ชมไปเที่ยวงานเปิดโลกทะเลโคลนนะฮะครั้งที่ห้าที่จังหวัดเพชรบุรีเขาเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวงานนี้กันจัดขึ้นในวันที่
ว้าว ทำไมไม่เหมือนกัน
หนึ่งถึงสิบ เมษายนนี้จะจัดขึ้นที่บริเวณลานฝั่งตรงข้ามที่ว่าการอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีกิจกรรมก็จะมีการแข่งขันกินหอยแครงอันนี้ถนัดนะฮะชอบกินหอยถีบกระดานเก็บหอยแครงชกมวยทะเลโคลนมีการแข่งขันแรลลี่อุ้มสาวหนีด้วยนะ
อืม อันนี้ฉันชอบแข่งขันรถกลิ้งนาเกลือ
โอ้โหคงคงจะมันนะคงจะสนุกนะ
ที่มันเป็นที่มันเป็นกลมๆอ่ะแล้วก็ไถตอนทำนาเกลือให้มันดินแน่นๆอ่ะ
ฮะ ครับ
ขำมากเค้กอันนี้เค้กต้องไปดูนะ
ต้องไปต้องไปแล้วก็มีลานวัฒนธรรมด้วยจะมีโขนมีลิเกฮูลูนะฮะแล้วก็ไปร่วมงานกันได้
เอ อ อืม
หนึ่งถึงสิบ เมษายนนี้ครับ
มวยทะเลโคลนหกเก้า
โอ้ย มวยมวยไม่สนสนตรงหกเก้าเนี่ยมันจะเป็นยังไง
เขาให้เดินหกเก้า
มันกลับหัวกลับหาง
อ๋อให้เดินหกเก้า
กลับหัวกลับหางต่อยกันไง
เออ
เอาไปร่วมงานกันได้นะ หนึ่งถึงสิบ เมษายนนี้งานเปิดโลกทะเลโคลนจัดขึ้นเป็นครั้งที่ห้าแล้วนะฮะที่ลานฝั่งตรงข้ามที่ว่าการอำเภอบ้านแหลมก็ไปร่วมงานกันได้
ถึงวันที่สิบเมษายน
ลานเดียวลานเดียวที่เขามีไอ้เกลือตัวใหญ่ๆอ่ะใช่ไหมที่เขา
เกลือตัวใหญ่ๆ
ที่เขาเอาเกลือมาปั้นเป็นประติมากรรมอ่ะ
อ่ะถูกใช่
อ๋
เออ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 
ใช่ฟิลเออ
อ ป้าจอยเสื้อผ้าสวยๆจากไหนฮะวัน
ใช่
วันนี้ขอบคุณ
นี้ เกไก่
ร้านเก๋ไก๋
ไม่ใช่เกไก่
เก๋ไก๋เขาชื่อเก๋ไก๋ไม่ใช่เก๋ไก๋
อ่ะคุณฟิลข่าวคนรับรุณวันนี้ติดตามอะไรบ้างฮะ
ผมว่าจริงๆประเด็นที่น่าสนใจที่สุดคือสมัยเนี้ยใครมีร้านรับซื้อของเก่าใกล้บ้าน
อืม
พึงสังวรไว้
รอบบ้านข้าพเจ้าเลยค่ะ
จริงๆนะ
ข้าพเจ้าเลยค่ะฟิล
วันดีคืนดีเนี่ยมีเอาระเบิดมาฝากมาพาอย่างนี้เนี่ยน่ากลัวมากเสียชีวิตเจ็ดรายโอ้โห
มีวงโยไหมวงโยวันนี้
วงโยก็มีครับพี่โมไนเขาตามติดวงโยครับเพราะชื่อพี่โมวงโยครับแล้วนี่คนนี้เป็นอะไรครับ
เออ หมาแตกหมามันแตกคุณผู้ชม
จบดีกว่าจบดีกว่าจบดีกว่า
อ่ะ ไปแล้วนี้ <laughs> วันนี้เราสองคนรวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะฮะติดตามได้ปรีปรัชญาอรเอกจากข่าวคนรับอรุณไปแล้วนะฮะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ค่ะ
ับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ